สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาสวนแล้วจ้ะ ก็เลยแวะมาดูเห็ดจ้ะ ว่าจะได้ไหม มาลุ้นกันเลยเด้อว่าออจะได้เห็ดไหมวันนี้ ตามอ้อมาเด้อ เดินมาเจอจุดแรกจ้า ออกหลายกันจ้ะ ดอกใหม่ๆทั้งนั้นเลย นี่จ้ะ มีแต่ดอกงามๆ ขึ้นเต็มเลยจ้ะ ดูตรงนี้ หลายเกน นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยจ้ะ วันนี้เอาคุมา คุหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยเนาะ เรามาเก็บกันเลย มีคนถามว่าทำไมไม่ยุ่มเอา ถ้ายุ่มเอาอะ ขามันหัก ทำไมต้องเก็บทีละดอกเนาะ ต่างคนก็ต่างเหตุผลของตัวเองเนาะ ถ้าตัดจากโคนเองก็ไม่ได้หมดสุด เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นหญ้านิ่มๆ ความยาวมันก็ได้อีก ถ้าตัดจากโคน มันจะได้ขาสั้น หลายคนก็หลายเหตุผลเนาะ ถ้าดูตัดมาจากโคน ถ้าตัดให้ดู ถ้าเอากรรไกรตัดเนาะ เราก็จะดึงโคนมาให้ดูนี่ มันก็จะเหลือความยาวอีกหน่อยหนึ่ง ให้ดูด้วย แต่มันไม่ฟีนสำหรับคนดู คนดูก็อยากให้เอาขึ้นมาแล้วก็ตัดขาให้ดู ความคิดของอ้อน่ะ อยากให้คนดูได้ฟีน ถ้าเอ็งยุ้มขึ้นมาเห็นไหม ยุ่มไม่ขึ้น ทำไมไม่ยุ่มเอา เห็นคนอื่นเขายุ่ม บางทีขามันไม่แข็งแรง ดอกมันเก่าแล้ว เอ็งยุ่มมา มันก็หักอย่างงี้น่ะ วันนี้เอามาสองอย่างมาเปรียบเทียบให้กันให้ดู นี่ ถ้าหยิบทีละนี่ก็ยังหักเลย ขายังหัก จะให้ขยุม เห็ดมันเปาะง่ายจ้ะ เห็ดอันนี้ไม่ใช่งามๆเลยจ้ะ อันนี้มันเสียแล้วเนาะ บางคนเขาทำเป็นเขาเอาไปทำลาบ ก็อร่อยของเขาเลย ออทำอะไรไม่เป็น เอาไปใส่สุกี้อร่อย ได้ดูป่าสักนิดหนึ่งเด้อ เดินมาไกลเหมือนกันจ้ะ เมื่อครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วออไปอยู่ฟากนู่นจ้ะ แต่คนละฝั่งกันเนาะ ไม่ค่อยมีเห็ดเลยจ้ะ นี่เห็ดมันปู เน่าแล้ว ออกหลายอยู่จ้ะ เห็ดมันปูเนี่ย เสียแล้วจ้ะ ตอนที่มาหน้าแล้งเขาไม่ออกเลยจ้ะ มันเป็นเฟิร์นแบบนี้จ้ะ ถึงจะมีเห็ดเนาะ ถ้าเป็นดินล้วนๆน่ะ จะไม่มีเห็ด ไม่เหมือนเห็ดผึ้งหรอกจ้ะ อุ๊ย พี่น้อง โอ้ย อ๋อ เจอดง เห็นไหม หลายเห็น มีแต่ดอกงามๆ เลย เห็นไหมพี่น้อง อย่างกับมดเลย นี่นะ เห็นยัง เห็นยัง เห็ดดำ ดอกงามๆ เลยจ้ะ นี่ อุ้ย นี่ เห็ดดอกงามๆ เลย ดูฝั่งนี้เถอะ นี่นะ อุ้ย งามเกิน นู่น ดอกใหญ่สุดอยู่ตรงนู้น นี่ โอ้ย ฝั่งนี้มีหลายกันจ้ะ เต็มเลย นี่จ้ะ ออกใหม่ๆ ทั้งนั้นเลยเด้ พี่น้อง สีน้ำตาลเนี่ยออกใหม่ ไม่ได้เข้มมาก อุ้ย พี่น้อง <laughs> อุ้ย ก็เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ เลย ดูว่า เป็นมด เป็นมดเลยจ้ะพี่น้อง นี่นะ หลายกิน นี่นะ โอ้ย สุดยอดเลย อันนี้เก่าแล้ว อุ้ย นี่เนี่ย โอ้ย พี่น้อง หลายกิน ดูว่า ดูว่า โอ้ย ตื่นเต้น โอ้ย ทำไมหลายแบบนี้ โอ้ย จะเหยียบไหม นี่จ้ะ ออกหลายกิน นี่ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวดูกันไกลก่อน ทางไกลๆ ไม่มีเลยจ้ะ ซุ้มนี่ซุ้มเดียว ฝั่งนู้นก็ออกเก่าๆ แล้วจ้ะ บริเวณนี้จ้ะ โอ้ย หลายเกิน มาเก็บกับอ้อเด้อ งามแก่น ดูดอกไหนเด้อพี่น้อง ใหญ่เกิน อุ้ย หัก อุ้ย ขาหักเลย ฝุ่นหลาย อุ้ย ใหญ่เกินจ้ะ สุดยอดเลย เปื่อยๆ นะ เสียดายนะ ดอกใหญ่ เปื่อย โอ้ย หัก โอ้ย ใหญ่ดอกนี้ เละเลย โคนเหลือตั้งหลาย ถ้าตัด เริ่มเย็นมือแล้วจ้ะ เปื่อยหมดเลยจ้ะ ไม่ได้เลย ตรงนี้หลายขึ้นจ้ะ เปื่อย นิ่มหมด เปื่อยหมดอะ ไม่ได้ เสียดายกิน จะเต็มคุแล้วจ้ะ แป๊บเดียวเอง กรรไกรตัดก็เร็วดีเนาะ โอ้ย เย็นมือ งอกหลายสะปาย ปั่นหมดเลยจ้ะ หลาย หยุ่มเดียวได้คุหนึ่งละ ก็เอาคุมา ไม่ได้เอาถุงมาซ้ำ เสียดายเกิน เก็บหย่อมหนึ่งได้คุหนึ่งเลยจ้ะ ออกปั่นหมดเลย มีแต่ดอกงามๆ ครั้งที่แล้วอ้อได้อบจ้ะ เดี๋ยวชุดนี้จะถามอ้อยเอาไหม เอาไปให้อ้อยกินจ้ะ ช่วงนี้ตลาดนัดบายแล้วจ้ะ ไม่ค่อยมี อันนี้เสียแล้วเนาะ ไม่ค่อยมีร้านค้าขายจ้ะ ก็มันจะไม่ได้ขายเนาะ อ้อเก็บไปอบ ทำกับข้าวไม่เป็น เอาไปฝากเพื่อนดีกว่าจ้ะ สงสัยอ้อจะเก็บไม่หมดดอกจ้ะ เขย่าคุแล้ว มันก็ล้นคุ สงสัยจะได้มาเก็บวันหลัง จะเข้ามาอีกรอบ มันก็จะมืดแล้วจ้ะ บ่าย 3 แล้ว ตะวันก็ร่ำไรแล้วจ้ะ พระอาทิตย์ตกดินเร็วเร็วแต่เดี๋ยวนี้ นี่ ขาใหญ่ สุดยอด พี่น้อง ออเก็บไม่หมดดอกจ้ะ เหลืออย่างหลายจ้ะ มันเต็มคุแล้ว ดูวะ ดูมุมสูงวะ หลายหลายจ้ะ ออเก็บไม่ไหว เอาไปไม่หมดจ้ะ นี่จ้ะ ยังเหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวค่อย คราวหน้าออจะมาเก็บตรงนี้ใหม่จ้ะ คลิปนี้ออก็ขอลากันเลยเด้อจ้ะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้ออด้านา ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมออจ้ะ บายบายเด้อ บายบาย